สวัสดีครับ ผมจอร์จอยากให้ทุกคนมีบ้านครับ วันนี้พาชมบ้านทรงโมเดิร์นหน้านอร์ดิกนะครับ ขนาด3 คูณ 7 เมตร ด้านในจะเป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำนะครับ ภายนอกเหมือนเดิมเลยครับ เราเปลี่ยนฝั่งหน้าจั่วแบบนี้ได้นะครับ เอาไปไว้ทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ครับ ห้องน้ำก็แจ้งเราได้เลยนะครับ หลังนี้มีปิดกล่องด้านล่างด้วยนะครับ มาชมด้านในครับ ด้านในนี่ปูด้วยกระเบื้องยางนะครับ ลูกค้าบอกว่าขอประตูเยอะหน่อยครับ ด้านหลังครับ แล้วก็ด้านหน้าครับทางเข้า ห้องน้ำครับ สุขภัณฑ์ครบครับ เรียบร้อย หลังนี้ส่งชลบุรีนะครับ ด้านนี้จะเป็นห้องโถงครับ มาทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ลูกค้าก็ให้เราเพิ่มประตูให้อีกบานนะครับ ช่องแสงปกติครับ หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำครับผม โคมไฟโมเดิร์นอันนี้สวยครับ สายแอมต่อไว้ให้ครับ ห้องโถงต่อไว้ให้ แล้วก็อันนี้ห้องนอนนะครับ เดินสายไว้ให้ครับ เตรียมจัดส่งเร็วๆนี้ครับ วันสองวันนี้ครับ ตอนนี้ได้ 90% แล้วนะครับ เหลืออีกนิดหน่อยครับ แบบนี้ครับ ถ้าชอบบ้านแบบเราทักมาปรึกษากันได้เลยนะครับ ผมจอร์จอยากให้ทุกคนมีบ้าน ขอบคุณครับ